สวัสดีครับ ZoLKoRn Vlog วันนี้เป็นอะไรที่คิดว่าหลายคนน่าจะคาดไม่ถึง หรือหลายๆท่านอยากเห็นมานานกับประเด็นของการจัดสเปคแบบเต็มๆ วันนี้น่าจะถือว่าเป็นเรื่องราวต่อเนื่อง หรืออาจจะบอกได้ว่าเป็นบทสรุปจากที่ผมได้ Live เรื่องของคอมเซ็ตสเปคบางจ่ายถูกกว่า แต่แรงกว่าโดยการเลือกใช้ CPU จากทาง AMD ในรหัส 7800X3D ซึ่งผมก็มีตัวเปรียบเทียบนะ ให้ดูว่าคำว่าถูกกว่าของผมก็คืออย่างคอมเซ็ตที่นี่ 67,000 หรือคอมเซ็ตอีกที่หนึ่ง 55,000 แต่ผมสามารถจัดในราคาที่ถูกกว่า แถมได้ความแรงที่มากกว่า แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าคอมเซ็ตที่ผมยกมาเปรียบเทียบในราคาที่สูงกว่า หรือว่าในราคาที่ถูกกว่ามันไม่ดี มันไม่น่าซื้อ หรือราคามันโอเวอร์เปล่า ที่เขาจัดมาก็สมเหตุสมผลในลักษณะของเขา แต่สำหรับของผมที่ผมจัดก็คือเน้นใช้งานที่หลายๆคนบอกว่าเน้นใช้ไม่เน้นโชว์ และวันนี้ก็จะมาขยายความเพิ่มเติม รวมทั้งเอาสเปคแบบเต็มๆเน้นๆที่บอกได้เลยว่าถ้าคุณพร้อมที่จะจัดมันมีของและมันอยู่ในเรทราคาตามที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะให้ดูรายละเอียดของสเปคที่จะเอามาให้ชมในวันนี้แบบเต็มๆ ผมก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่จะขอตอบคำถามสั้นๆก่อนเกี่ยวกับเรื่องของเมนบอร์ด กับที่นะครับผมใช้เมนบอร์ดราคาประหยัด 3,000 หน่อยๆ จาก Live นี้ แล้วก็ตรงนี้ผมก็เลยเอามาให้ดูว่าระหว่าง B650 ขีด B650M ขีด HDV ทับ M2 ตัวนี้ราคา 3,000 ปลายๆ กับ B650E ไตชิราคาเกือบ 20,000 2 ตัวตรงนี้จำนวนไม่น้อยที่มักจะคิดกันมองกันว่านี่เมนบอร์ดตัวใหญ่ตัวนี้เมนบอร์ดตัวแพงตัวนี้ที่เป็น B650 มันจะต้องแรงกว่าตัวนี้ และเรื่องนี้ผมก็ตอบอยู่ตลอดนะเวลาทำ Live นะครับที่มีคำถามเข้ามา คือผมบอกเลยว่าเมนบอร์ดถูกกับเมนบอร์ดแพงความแรงที่ออกมาไม่มีความแตกต่างกัน ซึ่งผมทดสอบให้ชมหลายครั้งแล้วนะครับผมเคยเอาตัวนี้ทดสอบเปรียบเทียบกับตัวที่แพงกว่านี้อีกตัวละ 20,000 กว่าบาท แล้วถามว่าทำไมมันถึงไม่แตกต่างกัน มันใช้ชิปเซตเดียวกันเกี่ยวไหม จริงๆแล้วไม่เกี่ยว เหตุผลที่ความแรงออกมาเหมือนกัน เพราะตอนทดสอบผมใช้ CPU ตัวเดียวกัน ผมใช้แรมที่มีความเร็วเท่าๆกันเหมือนกัน ใช้การ์ดจอตัวเดียวกัน ดังนั้นความแรงที่ออกมาจึงไม่แตกต่างกัน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ และอีกเหตุผลหนึ่งที่จำนวนไม่น้อยมองว่าพอเป็นบอร์ด Micro ATX มีรหัส M และโดยเฉพาะที่เป็นรหัส B พอเป็นรหัส B หลายท่านอาจจะเอาไปสับสนกับฝั่ง Intel นะครับที่เป็น B760 แล้วพอเอา CPU ใหญ่ๆ อย่าง Ryzen 7 อย่าง Ryzen 9 ก็เลยคิดกันว่ามันจะรีดไม่สุด มันจะดันไม่สุดเหมือนกับ B760 เวลาใช้กับ Core i7 ใช้กับ Core i9 แล้วมันดัน clock มันรีดพลังของ CPU ออกมาไม่สุด ฝั่ง AMD จะไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่ง AMD นี่จะไม่มีกั๊กเลย รหัส B650 คือตัวรอง มีความแตกต่างไปจาก X670 ก็ในเรื่องของ I/O Input Output แล้วก็เรื่องของ Bandwidth ของสล็อต PCI Express แค่นั้นเอง แต่ถ้าหากว่าคุณใช้ CPU ตัวเดียวกัน ใช้แรมตัวเดียวกัน การ์ดจอตัวเดียวกัน ความแรงที่ออกมาก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย อย่างเมื่อวานนี้ที่ผมใช้เมนบอร์ดของ Gigabyte นะครับ ราคา 3,700 หน่อยๆ ความแรงที่ออกมานี่มันจะไม่ได้มีความแตกต่างใดๆเลยกับเมนบอร์ดราคาหมื่นกว่าบาทเกือบๆ 20,000 ที่วางอยู่ตรงนี้ และพอเป็นบอร์ดตัวเล็กจำนวนไม่น้อยก็มองว่า เอ้ย เดี๋ยวมันดัน i9 ไม่สุดอ๋อ Ryzen 9 ไม่สุดอีก สุดหรือเปล่า เพราะว่าภาคจ่ายไฟมันอ่อนกว่า จริงๆแล้วบอกเลยทาง AMD ไม่มีกักกับ B650 แม้จะเป็น Micro ATX แม้จะเป็นตัวประหยัด แต่จะไปกักนิดหน่อยบน A620 นะครับที่ limit TDP มา 120 วัตต์ แต่ในความเป็น A620 สามารถรีดความแรงของ Ryzen 7 ทุกโมเดลได้สุดเคลียร์นะเรื่องของเมนบอร์ดนะครับ คราวนี้กลับมาว่าในส่วนของตัวสเปคกันบ้างและกัน ซึ่งวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ชมแบบเต็มๆอีกรอบหนึ่งและบอกเลยว่าเป็นราคาจริง อันนี้คือตั้งใจจัดเลยถ้าหากว่าใครที่กำลังมองหาสเปคเน้นเกม บอกเลย 2K สุดทุกเกม เล่น 4K ได้แน่นอน อาจจะใช้ DLSS ช่วยเพื่อเพิ่ม frame rate อาจจะใช้ FSR ช่วยเพื่อเพิ่ม frame rate หรือแม้แต่พลังดิบ กล้าพูดเลยนะว่าเล่น Cyberpunk นะครับที่ 2K ปรับสุดได้เฟรมในระดับแตะ100ซึ่งพอเป็นเกมอื่นๆนี่สบายเลย ถ้าเป็นเกมแนว e-sport นี่รับรองเลยนะครับเฟรม 200-300 บวกอย่างแน่นอน อันนี้คือสเปคที่ประมาณว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อวานใน Live จากใน Live ที่ให้ดูตั้ง rate เอาไว้ประมาณ 52,000 หรือไม่เกิน 55,000 ซึ่งถูกกว่าสเปคที่ผมเปรียบเทียบให้ชมในช่วงต้นนะครับ ก็ยังคงอยู่กับ Ryzen 7 7800X3D แล้วก็เอาการ์ดจอที่มีขายอยู่จริงที่มีอยู่ในตลาดพร้อมกดพร้อมจ่ายพร้อมซื้ออย่าง 4070 Super ซึ่งแน่นอนพอเป็น 4070 Super มันแรงกว่า 7900 GRE ที่ผมสาธิตไปเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเท่ากับว่าสเปคที่ผมจัดมาใหม่ตรงนี้นะ ในงบประมาณ 14,550 บาท โดยประมาณไม่รวมจอไม่รวมเมาส์ไม่รวมคีย์บอร์ด แต่ได้เคสได้ SSD M.2 1 TB 2 ตัวนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูเลยนะ Ryzen 7 7800X 3D ราคานี้ที่ Compute and More มีของนะครับ 14,700 บาท Mainboard Gigabyte B650M D3 SP ที่ Advice ก็มีของ แล้วก็ Patriot Viper Venom 32 GB bus 5,600 ที่ผมสาธิตเมื่อวานนี้ bus 5,200 แค่นั้นเอง แต่อันนี้ bus 5,600 เป็น Dual Channel ด้วย 16 GB คูณ 2 มีของที่ Advice นะครับ แล้วก็การ์ดจอ 4070 Super ราคาประมาณ 24,000 อาจจะบวกลบนิดหน่อย เวลาที่ไปซื้อจริงอาจจะ 24,300 24,400 เท่าที่ผมเช็คดูก็มีของ Zotac มีของ PNY มีของ Galax นะครับ ก็มีที่ Advice แล้วก็ Compute and More Power Supply Antec B750 USV2 ตัวนี้นะครับ มีของที่ Compute More ราคา 1,990 หรือคุณอยากจะเพิ่มอีกนิด ปรับปรุงอีกหน่อย เพิ่มไปอีก 2-300 นะครับ ก็จะได้ Cooler Master จะได้ TT นะ แต่ก็ยังไม่มีสาย Power ในแบบ PCIe 12+4 หรือว่า PCIe 5 นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันก็มีสาย 8 พินสำหรับการ์ดจอมาให้ 2 เส้นจาก Power Supply เพียงพอที่จะใช้ตัวต่อพ่วงเข้ากับการ์ดจอ แล้วก็ 750 วัตต์กับสเปคเนี้ยเป็นอะไรเหลือๆ ในส่วนของ SSD ก็ได้ M.2 มา 2 ตัวนะครับ Kingston แล้วก็ได้ r p a s e r ตัวละ 2,100 ตัวละ 1,800 แล้วก็ตัวเคส Montech X2 Mesh Black Cooler เป็น ID Cooling Frost A410 Black ราคา 990 จาก I have CPU และเชื่อว่าพอเห็นแบบนี้ หน้าตามันจะเป็นยังไงสละสลวยไหมเน้นเกมไม่เน้นโชว์ ลองมาดูนะสิ่งที่คุณจะได้ นี่คือสิ่งที่ผมจัดมาให้ดูกับแบบว่าพูดได้ว่า แรงแบบแรงที่สุดในงบตรงนี้แล้วนะครับ ที่แบบพยายามให้แรงที่สุดแล้วจ่ายให้น้อยที่สุด เราได้เมนบอร์ดหน้าตาแบบนี้ ได้ Ryzen 7 7800X 3D ได้การ์ดจอ 4070 Super ได้เคสตัว Montech ได้ sink ID Cooling ดำๆดูดีเข้ากับเคส ได้ Power Supply แม้จะไม่ได้เป็น Full Modular ไม่เป็นไร เราไม่ได้โชว์อยู่ในเคสนะครับ ได้ M.2 2 ตัว 2 เท ลง Windows ลงเกม ปัจจุบันนี้เกมใหม่ๆ นี่กินพื้นที่แบบว่ามหาศาล ได้ DDR5 32 กิก Patriot Viper แล้วก็พอผมมานั่งสังเกตดูส่วนมากเลยไปไปมามานี่ จบกับประกัน ARC ที่หลายๆคนว่าเทพ ก็โอเคนะครับ ส่วนประกันของ Zotac เป็นยังไง อันนี้ก็คละคล้าวกันไป ประกัน AMD ก็แล้วแต่เจ้าที่คุณซื้อนะครับ ประกัน Gigabyte ประกัน Kingston Antec นี่ ARC ID Cooling นะครับ เรื่องนี้ก็ตามแต่หรือคุณอยากจะปรับเปลี่ยนตามแต่จริตของตนเองก็ได้ อาจจะเพิ่มหน่อยลดหน่อย ตรงนี้ยังสามารถบีบงบได้อีกกับสเปค 50,000 กว่าบาทที่ผมบอกบางคนบอกว่ามันไม่ได้ถูกนะแล้วมันคุ้มตรงไหน คำว่าคุ้มของแต่ละคนแตกต่างกัน ของผมตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันแรงที่สุดเท่าที่เราจะบีบราคาให้น้อยที่สุด คือจ่าย 50,000 ไม่ถึง 55,000 แต่สามารถเล่นเกมที่ความละเอียด 2K แบบปรับสุดเกม AAA หรือแม้แต่ 4K ก็เล่นได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อลองดูนะ หรือจะย้อนไปดูจาก Live เมื่อวานนี้ที่ผมวางลิงก์ใน description หรือมาดูตัวอย่างสั้นๆตรงนี้นะครับ อันนี้ Cyberpunk เล่นกันที่ 2K ปรับสุดพลังดิบ ดูได้เฟรม 80 กว่า 90 กว่า ในบางจังหวะ 100 บวกนะครับ อันนี้ก็ตำแหน่งประจำเห็นไหมวิ่งไปวิ่งมา frame time นิ่งๆนะครับ สบายๆ นี่เลย นี่เกม AAA นะ Cyberpunk หรือแม้แต่เปิด Ray แต่ก็มีการใช้ FSR ช่วยนะครับ แล้วเกมถัดมาอย่างเช่น PUBG นี่เลยเล่นกันที่ 2K Very Low View Distance Ultra เฟรม 3-400 นะครับ นี่ 2K นะครับ 4K ก็เฟรมพอๆกัน จากนั้นสำหรับ Avatar นี่ 2K เฟรมแตะ100 โอเคมากๆแล้วล่ะเนี่ยด้วยงบประมาณนะครับที่ไม่เกิน 55,000 บางอย่างหลายๆ อย่างจริงอยู่หน้าตาอาจจะไม่สละสลวยไม่สวยหรู ไม่ดูดีแต่เราเน้นใช้งานนะครับ สุดท้ายกับ Warzone เห็นไหมเฟรมเกือบ 200 150 นะครับ100 ปลายๆตลอดเวลา 2K ปรับสุดนะครับไม่มีการ upscale ไม่มีการใช้ FSR หรือ DLSS อะไร จะเห็นได้ว่าสเปคที่ผมจัดมาให้ดูตรงนี้คร่าวๆเมื่อวานนี้ที่สาธิตกับวันนี้ที่เอามาให้ชมกันว่าเนี่ยคุณจะได้ของหน้าตาประมาณนี้ คราวนี้ประเมินกันเอาเองแล้วกัน รอบนี้ผมจัดมาให้แล้วจริงๆ ตามที่หลายๆคนเรียกร้องกันอยากเห็นบางจัดสเปค บางช่วยจัดสเปคในแบบของบางแบบเน้นๆ ให้หน่อย วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน และกระซิบนิดหนึ่ง ดูเวลาก่อน โอเค เวลากำลังสวยนะสำหรับ Commart นี้นะครับ Ryzen 7 7800X 3D ใครจ้องจ้องอยู่ แววว่าราคา 13xxx แค่นั้นเอง แล้วก็ 4070 Super ก็แววว่ามีส่วนลดเยอะเหมือนกัน แล้วส่วน 7900 GRE ก็มีให้ช็อปแน่นอนใน Commart ราคายังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ของมีไม่เยอะด้วย โอเค วันนี้คิดว่าน่าจะได้ครบถ้วนนะ 2 ประเด็นเรื่องของสเปคนะครับที่ผมจัดมาให้แล้วจริง ๆ ว่าซื้อได้นะมีของจริง ๆ ผมบีบราคาได้แค่นั้นแหละไม่เกิน 55,000 กับความแรงการเล่นเกม 2K ปรับสุดได้ทุกเกมบนโลกนะครับหรือใช้ DLSS นี่แบกไปยัน 4K ได้แบบสบายๆเลย รวมทั้งเรื่องของความแรงของเมนบอร์ดมันเอาอยู่จริงหรือ ซึ่งผมทดสอบให้ดูหลายรอบก็พูดตรงนี้ว่ามันเอาอยู่มันดันสุดจริงๆนะครับและถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะครับรวมทั้งคำแนะนำติชมทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับใครที่เพิ่งจะแวะเวียนเข้ามาผ่านเข้ามาฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกัน Subscribe YouTube กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม วันนี้สวัสดีครับ